อามามิโอชิมะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เกาะกึ่งเขตร้อนแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยแนวปะการังที่สวยงาม นักประดาน้ำที่มีประสบการณ์เป็นพวกแรกที่ได้เห็นวงกลมลึกลับที่นี่
すいません。NHK ですけども、大方さんいらっしゃいますか？
ยูจิโอกาตะเป็นช่างภาพใต้น้ำ
お写真いただきましてありがとうございます。
โอกาตะได้ดำน้ำในอามามิโอชิมะมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่เขาได้พบกับวงกลมลึกลับเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น ก่อนอื่นเขาจะมุ่งหน้าไปยังจุดที่เขาเห็นมันครั้งสุดท้าย ทะเลที่สวยงามรอบเกาะอามามิโอชิมะ น้ำทะเลสีฟ้าใส แนวปะการังที่มีชีวิตชีวาดึงดูดปลาจำนวนมาก น้ำเหล่านี้เป็นสวรรค์สำหรับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ เมื่อผ่านแนวปะการังไป เราก็จะพบกับที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาล ปกติแล้วนักดำน้ำมักจะไม่ผ่านเข้ามาที่จุดนี้ ตอนนี้โอคาตะอยู่ใต้ผิวน้ำประมาณ 25 เมตร เขาบอกว่านี่คือที่ที่เขาเห็นมัน แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่เลย ตามคำบอกเล่าของโอคาตะวงกลมลึกลับเหล่านี้สามารถหายไปได้ภายในเวลาไม่กี่วัน โอคาตะชี้ไปยังสิ่งที่อยู่ตรงก้นทะเล มันเป็นร่องที่ถูกล้อมรอบเป็นชั้นๆ โอคาตะเชื่อว่ามันเป็นวงกลมลึกลับที่ถูกสร้างขึ้น การเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดน่าจะช่วยไขความลับของวงกลมใต้ทะเลนี้ได้ กล้องวงจรปิดได้ถูกติดตั้งที่บริเวณพื้นทะเล พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว เจ้าปลาปักเป้าตัวเล็กๆกลับมา มันหยุดอยู่เหนือวงกลมลึกลับ ปลาปักกระเป้ามีความยาวประมาณ 15 เซนติเมตร ในขณะที่เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมลึกลับนั้นมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันถึง 10 เท่า ปลาปักกระเป้าทำงานนานถึง5วันโดยพักเป็นครั้งคราวเท่านั้น รูปร่างของมันค่อยๆปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ6วันหลังจากการค้นพบ นี่คือวงกลมลึกลับในรูปแบบที่งดงาม ตอนนี้ปลากำลังแสดงพฤติกรรมใหม่ๆ มันหยิบเปลือกหอยขึ้นมา และทำให้มันแตก มันคว้าชิ้นส่วนขึ้นมาและทิ้งพวกมันลงไป มันใช้เปลือกหอยเป็นแนวสันเขาของประติมากรรมของมัน เจ้าปลาตัวนี้ทำบางอย่างที่ตรงกลางของโครงสร้าง ตอนนี้มันกดตัวของมันลงบนทรายและทิ้งรอยเอาไว้ ลอนเหล่านี้ทำให้วงกลมปรากฏเป็นสามมิติมากขึ้น ภาพรวมของมันนั้นเป็นวงกลม ตรงกลางเต็มไปด้วยทรายละเอียด พื้นผิวนั้นเต็มไปด้วยรอยต่างๆ ยอดสันเขาสองแถวเรียงกันเป็นเส้นรอบวง บนทางลาดมีเปลือกหอยอยู่หลายชิ้น นอกจากนี้เส้นศูนย์กลางยังขยายออกจากตรงกลาง ทำไมปลาปักกระเป้าขนาดเล็กถึงต้องทำอะไรที่ยากลำบากเช่นนี้ โครงสร้างที่ซับซ้อนนี้คืออะไร กุญแจสำคัญในการไขความลึกลับนั้นอยู่ในปลาปักกระเป้าอีกตัวหนึ่ง ปลาปักกระเป้าอีกตัวมาถึง ผู้สร้างวงกลมลึกลับได้ว่ายน้ำรอบผลงานชิ้นเอกของมันอย่างรวดเร็ว ผู้เข้าชมมีท้องขนาดใหญ่กว่าผู้สร้างเล็กน้อย มันเป็นตัวเมียที่มีไข่ นั่นหมายความว่าศิลปินแห่งวงกลมลึกลับนั้นเป็นตัวผู้ ตัวเมียกำลังมองไปรอบๆ หรือว่ามันกำลังคิดที่จะวางไข่ที่นี่ มันจากไปโดยไม่ได้ทำอะไร 7 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ปลาปักกระเป้ากลับมาทำงานใหม่ ตัวเมียที่เต็มไปด้วยไข่กลับมาอีกครั้ง ท้องของมันดูใหญ่กว่าวันก่อน มันเข้าไปคลอเคลีย ตัวเมียได้วางไข่ของมันหรือไม่ ยากที่จะมองเห็นได้ชัด 5 วันต่อมามีดวงตาเล็กๆโผล่ออกมาจากไข่ใบเล็กๆ พวกมันผสมพันธุ์กันแล้ว และตัวเมียก็จะคอยกลับมาวางไข่มากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเมียอีกตัวมาถึง โดยปกติแล้วปลาปักกระเป้าตัวเมียจะวางไข่เป็นหมื่นฟอง ศูนย์กลางของวงกลมลึกลับนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ แต่ทว่าคำถามยังคงอยู่ว่าทำไมปลาพวกนี้ถึงได้ต้องการโครงสร้างอันปราณีตนี้ เนื่องจากบริเวณนี้มีกระแสน้ำพัดแรง ไข่จึงอาจจะลอยออกไปได้ง่ายๆ ทีมงานจึงคิดว่าวงกลมลึกลับนี้อาจเป็นแนวกันชนทางธรรมชาติเพื่อปกป้องไข่จากกระแสน้ำ ทีมงานดำเนินการทดลองเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ รูปแบบของวงกลมลึกลับถูกวางไว้ในถังขนาดใหญ่ ใช้ลูกปัดเม็ดเล็กๆแทนไข่ วางไว้ทั้งข้างในและนอกวงกลมลึกลับ กระแสน้ำถูกสร้างขึ้นเพื่อเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของลูกปัดทั้งสองชุด การทดลองนี้อยู่ภายใต้การดูแลของศาสตราจารย์ทาเคชิ คิโนชิตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุทกพลศาสตร์ ลูกปัดนอกวงกลมลึกลับลอยออกไป ในขณะที่ลูกปัดด้านในนั้นยังคงอยู่ที่เดิมของมัน แนวสันเขาทั้งสองแถวนั้นทำหน้าที่เป็นผนังและปกป้องไข่ วงกลมลึกลับจะถูกพบในพื้นที่ที่กระแสน้ำนั้นไหลเร็วพอๆกับน้ำในแม่น้ำ มันเป็นป้อมปราการ แล้วช่องพวกนี้มีไว้เพื่ออะไร ถ้าคิดว่าจะกั้นกระแสน้ำและปกป้องไข่ การสร้างกำแพงในลักษณะวงกลมโดนัทนั้นดูจะเหมาะสมมากกว่า แต่เนื่องจากผู้สร้างวงกลมลึกลับนี้คือปลาปักกระเป้าตัวเล็กๆ ดังนั้นการสร้างรูปทรงโดนัทจึงอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไป เมื่อปลาปักกระเป้าขุดร่องทรายจะกองขึ้นทั้งสองด้านของตัวมัน เนินนี้จะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ทำไมต้องทำร่องพวกนี้ในเมื่อพวกมันกำลังพยายามที่จะป้องกันกระแสน้ำ จากข้อมูลของศาสตราจารย์คิโนชิตะ สิ่งที่สำคัญคือความสูง สันทรายที่มีร่องก็จะช่วยปิดกั้นกระแสน้ำได้ ถ้ามีความสูงเพียงพอ ในความเป็นจริงแล้ว การทดลองแสดงให้เห็นว่า การไหลของน้ำสามารถลดลงได้ถึง 40% อีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือ การดึงดูดตัวเมียด้วยความละเอียดนี้ เราพบวงกลมอีกอันหนึ่งอยู่ห่างจากวงกลมลึกลับไปประมาณ 10 เมตร ปลาปักกระเป้า2ตัวสร้างวงกลมลึกลับในเวลาเดียวกัน อันไหนจะดึงดูดตัวเมียมากกว่ากัน มันยากที่จะบอกได้จากแค่การมองไปที่พวกมัน ทีมงานทำการเฝ้าสังเกตอยู่ด้านบน ตัวเมียค่อยๆแวะมาที่เจ้าปลาตัวนี้เรื่อยๆ ในขณะเดียวกันอีกวงหนึ่งนั้นกลับไม่มีตัวเมียเข้าไปเลยสักตัว วงกลมลึกลับสองวงนี้มีขนาดเท่ากัน แต่ความแตกต่างนั้นอยู่ที่จำนวนของร่อง ตัวที่ดึงดูดตัวเมียมากนั้นมีร่อง 32 อัน ในขณะที่อีกตัวนั้นมี 30 อัน ความแตกต่างอาจดูเหมือนไม่มีนัยยะสำคัญต่อมนุษย์ แต่เห็นได้ชัดว่ามันสำคัญสำหรับปลาปักกระเป้าตัวเล็กๆ แม้ว่าไม่มีใครรู้แน่ว่าปลาปักกระเป้าตัวผู้สามารถอวดทักษะของพวกมันได้จากการสร้างวงกลมที่ซับซ้อน 4 วันผ่านไปนับตั้งแต่ปลาปักกระเป้าตัวเมียวางไข่ในวงกลมลึกลับ พ่อปลากระพือครีบอย่างต่อเนื่องที่ตรงกลางของวงกลม ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันทำเพื่อให้แน่ใจว่าไข่จะได้รับน้ำที่มีออกซิเจนเพียงพอ ทรายที่มันกวนขึ้นมานั้นมีเปลือกหอยอยู่หลายชิ้น ก่อนที่ตัวเมียจะวางไข่ ปลาปักกระเป้าตัวผู้จะใช้ชิ้นส่วนของเปลือกหอยตรงสันทราย ตอนนี้พวกมันถูกย้ายไปอยู่ตรงกลางแล้ว ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าชิ้นส่วนเปลือกเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการทำให้ไข่มีชีวิตอยู่ เนื่องจากอนุภาคมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดทราย มันทำให้เกิดช่องว่างและช่วยให้น้ำไหลผ่านไข่ พ่อปลาเตรียมพร้อมสำหรับการเกิดมาของลูกมันนานก่อนที่จะวางไข่ พ่อคอยดูแลพวกมันในขณะที่มันโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วที่พวกมันจะฟักออกมา 6 วันหลังจากวางไข่ พ่อกำลังกวนทรายที่ตรงกลางแรงกว่าปกติ สิ่งมีชีวิตเล็กๆกำลังเคลื่อนที่ท่ามกลางผาทรายสูง พวกมันเป็นปลาปักกระเป้าแรกเกิด พวกมันค่อยๆฟักออกมาทีละตัว ปลาที่มีความยาวเพียง 2 มิลลิเมตรออกมาสู่ทะเลเปิด 2 สัปดาห์หลังจากที่มันเริ่มงานก่อสร้างครั้งแรก ความพยายามของมันได้ผลตอบแทนแล้ว วงกลมลึกลับบนพื้นทะเลที่ปรากฏขึ้น พวกมันเป็นข้อพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะและการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ ซึ่งปรากฏอยู่ในเจ้าปลาปักกระเป้าตัวเล็กๆ